นะครับ เออมันแก่แล้วมันรักษาไว้หมดแล้ว นะครับไม่เกินร้อยสักคน นะครับจะมีจะจนจะร่ำจะรวยสุดท้ายตายหาเหมือนกันหมดเลยเชื่อผมเถอะ นะครับ อ่ะจุดเทียนธูปเทียนสองลำเลยครับ บูชาธรรมทุกที นะครับแล้วก็ ไหว้ไหว้พระรับศีลนั้น เราก็ได้ ไหว้ไปแล้วเนาะเมื่อกี้นี้มันไม่น่าจะขาดหรอกเพิ่งฉันไปเมื่อกี้นี้เอง นะครับเดี๋ยวเราก็ ลงมาเลยนะครับ อาจารย์อาจารย์ตั๊กครับเป็นคนแสดงธรรม นะครับนานๆจะได้ฟัง วจีเด็ดๆ ครับแล้วก็กราบลงสามครั้ง สาธุพระมาจโลกาธิปติสัพพปติ กัตตัญชลีอันทีวรังอายาจทา สันติทัสสตาปรสกชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปัจชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จัดแสดงพระธรรมเทศนาอนุโมทนากุศลาภิทักษิณานุปทาน ที่ท่านเจ้าภาพและญาติมิตรบุตรธิดาและบริวารชนทั้งหลาย ชักชวนกันมาบำเพ็ญกุศล บูรพาธิเตจะพีธรรมิบรรณาธิการ เนื่องในงานฌาปนกิจเพื่ออุทิศวิบากผู้บาทให้แก่ นางละมูลสัมมนา ผู้ล่วงลับไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า เป็นญาติสังคหธรรม ซึ่งจะทำให้บังเกิด
การทำพิธีแจกข้าวแบบโบราณ
ผลคือ
หลังจากที่
ความสุขปราโมทย์ความบันเทิงใจตามวิสัยแห่งบัณฑิต
ประชุมเพลิงเรียบร้อยแล้วนะคะนำอัฐิมาบำเพ็ญกุศลที่วัดเวรุ
ซึ่งกระทำ ซึ่งกระทำสืบๆกันมา เพราะฉะนั้น
ที่วัด
การที่ท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยญาติมิตรธิดาได้ชักชวนกันมาบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน
ร่วมวัฒนา ร่วม พัฒนา ตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ในเวลาวันนี้ เป็นเหตุสอยแห่งความดีหลายสถาน
แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็คือ
คือ เป็นการแสดงความกตัญญูต่อพระศาสนา
บูชาพระไตรนะคะ
ด้วยการสักการะบูชา
มี
และจัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนา
การเทศน์ ให้คำ
ถือว่าเป็นการบำเพ็ญ ถือว่าการบำเพ็ญญาดีสังฆธรรม
ให้โอวาท ให้คำสั่งสอนต่างๆพระภิกษุสงฆ์
คือการขออนุญาต สมเป็นบทคาถาที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า
แล้วหลังจากนั้นก็มีพิธีการต่อไป
ยังกิญจิจารัมมณังกัตวากัจฉาทานิ
จนกว่าจะเสร็จสิ้น และนำอัฐิไปบรรจุ
มัจจะเยเป็นต้น
ที่เจดีย์
ความว่า
วัด
บุคคลผู้ไม่ตระหนี่
ของร่วมพัฒนา
พึงกระทำ
ก็อันเป็นเสร็จสิ้น
เหตุเหตุอันหนึ่งให้เป็น
ขณะนี้
อารมณ์และบริจาคทานปรารภญาติผู้ผู้มีอยู่ใน ในกาลก่อนและวายชนไปสู่ปรโลกแล้ว หรือมาปรารภปรารภเทพเจ้าซึ่งสถิตอยู่ ในวัตถุสถานที่ต่างๆเป็นอารมณ์และบริจาคทานอุทิศกัลปนาผลวิบากสมบัติให้แก่บุรพาญาติและวัตถุเทวดานั้นตามเหตุการณ์ที่ได้ปรารภไว้นั้น ทั้งญาติและเทวดาทั้งนั้น อันบุญกุศลบำเพ็ญทานการกุศลอุทิศให้ ด้วยบุพเปตะกิริยาเป็นคมิคมิบรรณาธิการนั้น แม้ผลอันนี้จะไม่ถึงแก่ท่านเหล่านั้นทายกผู้บริจาคทานก็เป็นผู้ไม่ไร้ผลเพราะทาน ทานส่วนนั้นย่อมตกเป็นของผู้บริจาค เป็นธรรมดา แต่เปตชนอาจจะมีส่วนได้ส่วนเสีย เพราะการอุทิศของผู้ให้บริจาคนั้น ซึ่งเรียกว่าปัตตทานามัย กุศลที่สำเร็จด้วยการให้ ส่วนบุญการการอุทิศมาของเปตชนซึ่งเรียกว่าปัตตานุมัยนั้นกุศลที่สำเร็จด้วยการอนุโมทนาหมายความว่า ทานที่ทายกบริจาคไปแล้ว ย่อมให้ผลทั้งแก่ทายกและเปตชน เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมยังพันเต จิจีวรานิ จตุปัจจยานิ สังฆทานานิ สัพปริวรานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จิจีวรานิ จตุปัจจยานิ สังฆทานานิ สัพปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาลกตานัง กาลกข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวรจตุปัจจัยพร้อมกับสังฆทานนี้แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าไตรจีวรจตุปัจจัยพร้อมกับสังฆทานนี้เพื่อให้เป็นไป ซึ่งประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น และข้าพเจ้า ขออุทิศไปให้ คุณแม่ละมูลสัมมนา ผู้ที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว หากดวงวิญญาณของคุณแม่ละมูลสัมมนา ไปมีความทุกข์ก็ขอให้มีความสุข หากดวงวิญญาณของคุณแม่ละมูลสัมมนา ไปมีความสุข ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญเข้าประเคนครับ ประเคนพระไตรก่อน นะครับแล้วก็ ประเคนจตุปัจจัย นะครับแล้วก็สังฆทานนะครับ ครับแล้วก็ถอยออกมานะครับตอนนี้ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการมาติกา สาธุพระมาจโลกาธิปติสหัมปติ อันอัญชลีอันเทวรังยาจทา สันติทัสสตาปรสกชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมัง ปะชัง
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ทานิยาธรรมาสังกิริตสังกิเลสิกาธรรมาสังกิริตสังกิเลสิกาธรรมา สังกิเลสาสังกิเลสิกาธรรมาสวิตักขสวิจาราธรรมาอวิตักขวิจารมาตาธรรมา อวิตักขาวิจาราธรรมาเต ปิสหคตาธัมมาสุขสหคตาธัมมา
กระเป๋าเดินทางในการพิธีการทำ
ธัมมา เอ ตา
เอาเขียนชื่อละมูลมีคุณอายุ
ธัมมา มา
แจกข้าว
เท่าไหร่เขียนเนี่ย
ธัม
เขียนตัวใหญ่
ปณิตา
แม่ละมูล
ธัมมาปิ
นามสกุลนะ
จาต
ไม่นะ
นิยตาธัมมา
แล้วเขียนให้
ไอ้ลูกเขียนเลยลูกเขียนใหญ่ๆเลย
ธัมมา ตนิยตาธัมมาอนิยตาธัมมาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโย
เดี๋ยว
เป็นกระเป๋าเดินทาง
อา หา รปัจจโย
บรรจุไปด้วย
ทางไปสวรรค์
อินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมัคคปัจจโย
หมาก เงิน ของใช้ส่วนตัวเล็กน้อย
สัมปยุตตปัจจโยวิปาตวยธรรมิโอ อุปาจิตวานิรุชันติเตสังโอปัสโมสุโข อานิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโอ อุปาจิตวานิรุชันติเตสังโอปัสโมสุโข
พร นะครับเดี๋ยวยกธงไปให้พระคุณเจ้าท่านได้กรวดน้ำให้เออ นะครับ ไม่ผิด แล้วพอยะถาท่านก็จะได้กรวดน้ำให้
มหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุหัง ขิปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ถ่ายแบบรัวๆเลย